สวัสดีค่ะ วันนี้นะมาพบกันอีกแล้วนะคะที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya นะคะ วันนี้นะอ้อมจะมารีวิวนะคะ D1SL ให้ดูนะคะอ่าวันนี้เราจะมาบอกอ่ารีวิวให้ท่านผู้ชมนะคะหรือว่าคนที่เข้ามาดูฟังเนาะหรือว่ามาดูย้อนหลังนะคะแล้วก็บอกโปรโมชั่นแม็กพร้อมยางท้ายคลิปนะคะก็มาเข้ามารับชมได้เลยนะคะ เอ่อสวัสดีค่ะคุณพี่แฟงโอ้โหมาทุกไลฟ์จริงๆนะคะมาทุกไลฟ์เลยนะคะแฟนตัวยงนะคะอ่ะด้านหน้าเรานะคะหรือว่าด้านข้างหนูนะอ่ะด้านข้างอ้อมนะคะเป็น D1SL นะคะกว้างเก้าครึ่งสิบครึ่งนะคะออฟเก้าเอ่อ เอาใหม่เอาใหม่นะตัวนี้เนี่ยนะคะจะเป็นสเต็ปเก้าครึ่งสิบครึ่งเนาะล้อหน้าจะอยู่ออฟที่ยี่สิบห้านะคะล้อหลังอยู่ที่ออฟสามสิบนะคะตัวนี้เป็นสเต็ปเก้าครึ่งสิบครึ่งหรือว่าใครอยากได้เก้าครึ่งทั้งสี่วงก็ได้นะคะแจ้งมาได้เนาะตัวนี้นะคะมีน้ำหนักสิบเอ็ดโลครึ่งนะคะสิบเอ็ดโลครึ่งนะตัวนี้เป็น Lenso นะคะการรับประกันเขามีโครงสร้างสิบปีนะคะแล้วก็สีอีกสองปีนะคะมีปัญหาอะไรเข้ามาที่ร้านได้เนาะตัวนี้เขารับประกันจริงแน่นอนนะคะอ่ะมาดูหรือว่าใครที่อยากดูรีวิวนะคะอยู่ด้านหลังอ้อมเลยนะแม็กพร้อมยางที่ใส่แล้วนะคะใส่กับรถนะคะดูได้เลยนะอ่ะ ไม่มีใครเข้ามาใช่ไหมอ่ะตัวนี้นะคะเราจะมาบอกโปรโมชั่นแม็กพร้อมยางนะคะราคาเริ่มต้นเนาะถ้าเป็นพร้อมยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดนะคะหรือว่าสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด Wolverine Triple X นะอยู่ที่สองหมื่น ไม่ใช่สองหมื่นนะคะบอกราคาอยู่ที่สองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะคุณพี่อยู่ที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะมีสามสีด้วยกันมีสีดำเงาขอบเงานะคะแล้วก็มีดำเงาขอบทองแล้วก็มีดำเงาขอบแดงนะคะมีอยู่สามสีนะอ่าดำเงาขอบ ขอบแดงอยู่ด้านหลังแล้วนะคะขอบเขาจะแดงแบบว่าโหแดงสดสดเลยนะคะคุณพี่อ่ะตัวนี้นะพร้อมยางสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดก็ได้นะคะหรือว่าสองห้าห้า ห้าห้า สิบแปดนะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะเป็นยาง Wolverine Triple X นะแล้วก็ถ้าเป็นตัวสูงนะคะอ่าพร้อมยางสองหกห้า หกสิบ สิบแปด Wolverine Triple X นะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะยางเป็นยาง Lenso นำเข้าเหมือนกันนะคะ อ่าเป็นยาง Lenso นำเข้าเหมือนกันนะรับประกันนะคะบาดบวมแตกตำภายในหกเดือนเลยนะคะอ่ามาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีภายในหกเดือนนะคะถ้าพี่ไปขับเบียดฟุตบาทนะคะอ่าไปเหยียบตะปูยางฉีกใช้ยางต่อไม่ได้มาเคลมค่ะพี่ถ้าไม่เกินหกเดือนมาเคลมเส้นใหม่ได้ฟรีนะคะอ่ะอันนี้คือการรับประกันของเขานะคะ อ่าใครอยากได้แบบนี้นะคะสอบถามเพิ่มเติมหรือว่า inbox เข้ามาได้นะคะหรือว่าคอมเมนต์มาในไลฟ์สดนี้ได้เลยเนาะอ่า เข้ามาแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อมด้วยนะคะ ตัวนี้นะมีอยู่สามสีใครอยากได้นะคะหรือว่าใครที่ยังลังเลอยู่นะคะว่าใส่รถอ่ารุ่นนี้จะเข้าไหมดูรีวิวได้นะคะหรือว่าด้านหลังไม่มีรถรุ่นของตัวเองสามารถนะคะทัก inbox เข้ามาเพื่อที่จะแบบว่าขอดูรูปรุ่นรถตัวเองนะคะที่ใส่ D1SL ได้นะคะคุณพี่ถ้าที่ร้านยังไม่มีใส่เนาะก็เดี๋ยวจะเขาเรียกว่าอะไรนะให้ฝั่งฝั่งกราฟิกนะคะตัดต่อให้นะคะฝั่งกราฟิกตัดต่อเนียนกริบนะคะเหมือนแบบว่าใส่เข้าไปในรถจริงๆนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่นายเต๋าอ่าสวัสดีนะคะ วันนี้อ้อมมาแบบลุคสวยๆนะคะอ้อมมีแบบลุคสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ อ่าเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้เราจะมารีวิวเนาะตัวนี้เป็นสเต็ปเก้าครึ่งสิบครึ่งนะคะ อ่ะทวนอีกนิดนึงนะอ่ะเผื่อคนที่เข้ามาแล้วไม่ได้เข้ามาดูไม่ทันนะคะก็กว้างเก้าครึ่งสิบครึ่งล้อหน้าออฟอยู่ที่ยี่สิบห้านะคะล้อหลังออฟอยู่ที่สามสิบนะหรือว่าใครอยากได้นะคะเก้าครึ่งทั้งสี่วงก็ได้นะคะแยกให้ได้อ่ะทั้งชุดนะคะคุณพี่นายเต๋าอ่ะสนใจใช่ไหมคะชุดนี้นะแล้วเจอกันนะคะอ่ะชุดนี้นะคะพร้อมยางที่อ้อมได้แจ้งไปนะจัดส่งให้ฟรีต่างจังหวัดนะคะจัดส่งให้ฟรีต่างจังหวัดนะแล้วก็มีชุดแถมครบเลยเช่นน็อตสีนะคะครอบเบรกเนาะหรือว่าปลอกกันสั่นเราแถมให้ครบนะคะต่างจังหวัดจะส่งยังไงเราประกอบถ่วงให้เรียบร้อยนะคะคุณพี่เติมลมไนโตรเจนไปให้เลยนะคะจัดส่งถึงหน้าบ้านนะคะจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยอ่า ตัวนี้นะคะมีอยู่สามสีเนาะใครอยากได้นะคะก็ inbox มาได้นะคะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะใครที่มาดูย้อนหลังเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยหรือว่าโทรตามเบอร์โทรนะคะเบอร์อ้อมก็จะเป็นศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เจ็ด แปด แปด แปดนะคะโทรสายตรงมาได้เลยนะถ้าแบบว่าด่วนนะคะหรือว่า add ไลน์ตามเบอร์โทรมาได้เลยเนาะอ่า ชื่อพี่อะไรอ่ะ ขอขออนุญาตนะคะ อ๋อสวัสดีค่ะคุณพี่เสกสรร D1SL ใส่รถรุ่นอะไรคะใส่รถรุ่นอะไรคะพี่อ่ะใส่รถรุ่นอะไรคะมีทั้งรถเก๋งนะแล้วก็รถกระบะนะคะอ่าคุณพี่ใส่รถรุ่นอะไรคะ แจ้งนิดนึงเนาะราคาที่อ้อมได้แจ้งไปนะคะสามารถคุยกันได้ถ้าราคายังแบบว่าไม่ถูกใจอ่ะโทรมาคุยกันนะคะคุณพี่ราคายังแบบว่าติดนิดๆหน่อยๆโทรมาคุยกันนะคะคุณพี่โทรมาคุยกันเรายืดหยุ่นได้เนาะอ่าคุณพี่เสกสรรใส่รถรุ่นอะไรคะแต่หนูคุ้นๆชื่อพี่มากนะน่าจะเป็นกระบะนะคะน่าจะเป็นกระบะพี่จะเอา แปดจุดห้า แล้วก็ เก้าจุดห้า ใช่ไหมถ้าหนูจำไม่ผิดนะ หรือว่าถ้าหนูจำผิดต้องขออภัยนะคะอ่า D1SF นะคะมันเป็นล้อเบาเนาะล้อรีดล้อเบา D-Max ตัวเก่าใช่ไหม อ่ามีกว้างเก้าครึ่งหรือว่าพี่จะเอาสิบครึ่งด้วยก็ได้นะคะถ้าเป็นแม็กอย่างเดียวนะอยู่ที่วงละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณพี่นาเต๋าพูดมาว่าไงเอ่ย
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่ะชุดนี้นะ ชุดไหนชุดนี้เนาะอ่าถ้าพร้อมยางสองหกห้า หกสิบ แปด Wolverine Triple X นะคะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะคุณพี่อ่าตัวนี้ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเนาะยางแม็กยางเขามีการรับประกันโดยบริษัท Lenso นะคะอ่ามีการรับประกันทั้งสองอย่างนะที่เรามาจับคู่กันนะคะอ่าใครอยากได้เนาะก็ คอมเมนต์ใต้มาอ่าคอมเมนต์ใต้โพสต์มาได้เลยนะคะอ่าหรือว่าคอมเมนต์มาตอนนี้ได้เลยเนาะใครที่สนใจหรือว่าใครที่ไม่สะดวกคอมเมนต์มานะคะโทรสายตรงมาได้เลยหรือว่า add ไลน์มาคุยส่วนตัวกันได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะจบ อ่าวันนี้เนาะเดี๋ยววันนี้อ้อมมารีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมหรือว่าอ่าอยากได้แม็กตัวนี้คู่กับยางตัวอื่นนะคะก็สอบถามหลังไมค์มาได้นะคะ สวยๆค่ะคุณพี่อ่าสวยแน่นอนนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกันนะคะคุณพี่เต๋าอ่าวันที่ยี่สิบเจ็ดเจอกันเนาะ วันนี้นะคะมีใครจะสอบถามอะไรมาอีกไหมคะมีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมเอ่ยอ่าถ้าไม่มีเนาะอ้อมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะใครที่มาดูย้อนหลังคอมเมนต์มาได้เลยนะคะจะมีการตอบกลับทาง inbox ทุกคำถามนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย